คิดว่ายังไม่จำเป็นนะเราจะอดทนเอาไว้ครับจนกว่าจะมีสัก สองสาม skill นะค่อยอัพทีเดียว เพราะว่าหนึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะอัพอะไรครับไอ้ยะ บางทีการดอง skill อย่างนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะ เราโอ้ย เออ โอ้กูได้แล้วตัว ออกไป F โอ้ กำลังอธิบายอยู่เลยตกใจหมด แดมเอ้ยมันมีเยอะอะไรขนาดนี้วะ <laughs> เธอต้องฆ่าพวกเราหมดแล้วทั้งเบสนะ อะไรวะ โอ้ เฮ้ย โอเค <laughs> หัวเราะต่อได้ครับ เมื่อกี้แหมธนูกระเด็นไกลมากอะ ดอททำไมวะ อืม โอ้โหยิงแรงมากอะโอ้ one shot ครับ โอ้แรงมากจริงๆเห็นไหมธนูแบบง้างค้างไว้นะครับแรงขนาดไหนเอ้ยอย่าอย่า อยู่ไหนวะ โอ้นี่ โอ้มันยิงข้ามมาได้ ไม่ต้องโหน มาสิโอ้ง่ายมากมึงโหนอย่างนี้เป้านิ่งชัดๆโอ้ยังไม่หมด Take this เหรอ ผมว่า submachine gun เนี่ยถ้าไม่ปะทะแบบต่อเนื่องนะมันก็ไม่เห็นจำเป็นอะไรเลยฮะ โอ้พวกนี้ยังใช้ธนูเลย แดมเออยิงแม่นใช่ไหมล่ะชีกูช็อตนะ กูยิงไม่โดนเลยเนี่ย อ่า พยายามรูทของครับ อ้าวยังไม่หมดครับ โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ <laughs> She leaving us to peace นะค่อยๆกระชากเราไปเรื่อยๆฮะ เป็นชิ้นต่อชิ้นเหรอกระโดดไม่ได้ตรงนี้ได้ มาสิ มันก็เป็นเกมแอคชั่นที่สนุกนะ มาดูดิมีการแบบจุดสไลด์นะครับ นี่นี่นี่ มันไม่ยอม สู้กับเราอืม ไม่ตาย เออของครับ Stop her หยุดซะกำลังรูทอยู่เนี่ย <laughs> หลังกำแพง
Some kind of soldier's identity tags. I don't recognize the kanji.
มันเป็น ไอ ดี tag ของโซ
These used during World War Two.
เยอร์ครับ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าอักษรเคนจินี่คืออะไร พวกนี้ถูกใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองหรอ โอ้มาแล้วฮะ ปีนมาสิ กูจะตายแล้วครับ หลบก่อน อือ โอ้ กระสุนครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันก็คือกระสุนอะ แต่ที่สงสัยคือจะให้ไรชอสมัย บางทีอาจจะมีวัตถุที่สามารถจุดไฟได้ครับ ถ้าทางจะหมดแล้ว สงสัย stealth kill ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็น action sequence มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะ ตั้งแต่ตัวนั้นอะดักอยู่ครับ บันทึก บันทึก ของแมทแมนอีก
Over the years, there have been other survivors that I've avoided.
แล้วนะแมทเทียส ผู้ชายที่ชั่วร้ายอย่างแท้จริงครับ
And if they got in my way,
วิธีที่ เขาพูดถึงความรุนแรงและการฆ่ามันช่าง
I was not merciful.
บ้าจริงๆ
But now I know I need others. In order to move forward, I must fully control this island. So I will gather a small group of loyal followers. They must understand power and the need to organize. But more importantly, they cannot hesitate to kill or use violence. It will be part of their life here. They will need structure and purpose and work. But when this island is mine, I will discover the true secret of the storms.
สิบสาม October หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ในปีที่ผ่านมานี้มันมีผู้รอดชีวิตคนอื่นอยู่แต่ฉันเองอ่ะก็หลบเลี่ยงพวกเขาและถ้าพวกมันมาขวางทางฉันฉันจะฆ่ามันฉันจะไม่เมตตาแก่มันแต่ตอนนี้นั้นฉันต้องการคนอื่นในการที่จะเดินหน้าต่อไปได้ฉันจะต้องระมัดระวังฉันจะต้องควบคุมเกาะนี้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นฉันถึงเริ่มรวบรวมคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่พร้อมจะติดตามอย่างซื่อสัตย์พวกเขาเองต้องเข้าใจพลังและต้องจัดการอย่างเป็นระบบแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นพวกเขาจะต้องไม่ลังเลในการฆ่าหรือใช้ความรุนแรงเพราะว่าเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาในชีวิตที่อยู่ที่นี่พวกเขาจะต้องได้รับการดูแลอย่างเป็นขั้นตอนพวกเขาจะต้องมีโครงสร้างและมีเจตนารมณ์ในการทำงานและตอนที่เกาะนี้เป็นของฉันฉันน่ะจะค้นพบถึงความลับที่แท้จริงของพายุนั้น เริ่มสร้างองค์กรแล้วสินะโซลาริสครับ โซลาริใช่ไหม เราก็มีครับองค์กรโลลิคอนนะ ตู้สองครับ กูไม่ให้มา มันกระโดดมานั่นแหละ <laughs> โจมตีเดิมไม่ได้เลยเราจะต้องปกป้อง tower นี้ ไอ้ยา โอเคปาไม่โดนฮะ เฮ้ยอะไรอะเธอยังมีชีวิตรอดอยู่เหรอโอ้โหต้องจับจัดตัวนี้ฮะ มาสิ ลงก็ได้ เป็นทำเลที่ดีครับข้างบนเนี่ย ประตูเหมือนว่าเวลาที่เขาปีนหรือทำ interact ต่างๆเนี่ย one shot ครับ อะไรเอ่ย โอ้ยบอสแน่เลยว่า <laughs> ท่าทางไม่ธรรมดาครับเธอเป็นของฉันนะออกไป โอ้เจสันเหรอดอทเราต้องหลบหลบไปดู <laughs> โอเคโฟกัสนะต้องทำได้ค่ะ ทำทำอะไรยังไม่รู้เลยทำอะไรอะ รอให้มันตีเหรอปึ๊บ ไม่เจ็บไม่โดน มามามากูรู้ละ ไอ้เออ ทำไมยิงไม่โดนวะ เฮ้ย เล็งดีๆนั่นแหละ ไม่ให้รอดหรอก มาซะอย่างเท่ เออยังรอดอยู่เว้ย <laughs> Weapon upgrade ตอนนี้โอ้ได้ของเพียบฮะ เขาบอกว่าให้ทำการ search ผู้เสียชีวิตพวกนี้ครับเพื่อหาอุปกรณ์อัปเกรดต่างๆ ส่วนใหญ่ก็เจอแต่กระสุนเนาะแล้วก็ salvage ครับสงสัยคงหมายถึง salvage แหละไม่ได้แบบอัปเกรด part อะไรสำคัญอะไร ส่วนใหญ่อยู่ข้างบนครับ <laughs> เดี๋ยว เพิ่งสังเกต เออปืนสั้นก็ดีนะ เป็นว่า rate of fire คงไม่จำเป็นครับแค่ยิงธรรมดานี่ยังยิงไม่โดนเลยถ้ายิงรัวกว่านี้คิดว่าจะโดนเหรอ เออหยิบหยิบเต็มครับเต็ม อืม ดีนะเอ่อการอัปเกรด salvage part แบบรู้จักของพวกนี้ฮะน่าทางจะได้เยอะกว่าเดิม อืมน่าจะเคลียร์ครับ ไม่จำเป็นต้องระมัดระวัง คือทำไมหนูต้องตามเรามาเนี่ย ไปเก็บข้างในก่อนนะ อืม แต่ว่าประตูเมื่อกี้ล็อกแน่นอน ไม่ให้เปิดอย่างนี้อื้อ อะไรเอ่ย
An alloy badge awarded to marksmen second class in the Imperial Japanese Army.
เป็นป้ายตราโบราณนะครับทำจากอลลอยน่าจะเป็นรางวัลสำหรับพลแม่นปืนในหน่วยที่สอง
Hmm.
อืม
A faint kanji etching.
ตัวสอนคันจิ ฮะ
Someone's name?
เป็นชื่อของใครบางคนหรือ อ่าอ่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่าแล้วไอ้นี่อะไรอ่ะ จุดได้ไหม จุดไม่ได้ครับอันนี้จุดไม่ได้เรามาเอานี่ดีกว่าแน่นอน เผาเลยค่ะ ตกข้างล่างอีก อาจจะไม่มีของตกค้างแล้วครับ ตรงนี้สามารถขึ้นไปได้อีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้อยู่ที่ Radio Tower ฮะ พยายามค่อยๆสำรวจไปจะได้ไม่ตกขาดอะไรโอเคเจอแคมป์ครับ หนูด้วยเนี่ย ยิงได้ด้วยว่ะ รู้ได้ไหม ไอ้ยาได้ เอ็กซ์ พี ด้วย <laughs> บันทึกป่ะโอเคครับเจอบันทึก
A plan is taking shape in my mind.
ตอนนี้เนี่ ย แมทเทียสเองก็ เริ่ม
In order to unlock the power of this island,
ก็เริ่มค้นพบธรรมชาติของสถานที่นี้ แล้ว
I first need to understand what has happened here.
แล้วเขาจะทำยังไง ต่อไปล่ะ
I need time and room to study this place. There are many mysteries here, foremost of which the ruins of an ancient Japanese empire and a mysterious queen. It all started with her.
สิบเจ็ด September หนึ่งเก้าแปดสอง ทำไมกลับมา September อีกแล้วฮะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเล่มก่อนหน้านั้นอ่ะมันปีอะไรครับแต่ตอนนี้คือปีแปดสองตอนนี้สมองของฉันก็เริ่มจะวางแผนแล้วในการที่จะปลดล็อกพลังของเกาะนี้ได้อย่างแรกฉันต้องเข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นที่เกาะนี้ก่อนฉันต้องการเวลาและห้องในการศึกษาสถานที่นี้มันมีปริศนามากมายอย่างเช่นสถานที่โบราณของจักรพรรดิญี่ปุ่นและราชินีอันลึกลับนั่นทุกอย่างน่ะมันเริ่มที่เธอครับ เราเองก็เริ่มรู้ปริศนาของสถานที่นี้ไปเรื่อยๆฮะ อามาดูกันว่า skill มีอะไรฮะเพราะว่าผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย อาวุธที่ใช้เนี่ยใช้แต่ปืนสั้นกับธนูอย่างเดียวเลยฮะ ดูซิว่าอัปเกรดอะไรได้ไหมไอ้พวกระยะประชิดนี่แทบไม่จำเป็นเลยอะล็อกเดิร์ดบายเลยนะโอ้โหไม่ได้ใช้เลยจากนั้นเราหา skill hunter ก่อนครับอัปเกรดได้ยัง ยังไม่ได้ครับ ต้องใช้อะไรอ่ะ buy two more skill to unlock tier สอง ต้องซื้ออีกสอง skill เอาเหรออ่ะมา น่าจะรวมกันนะครับ ตอนนี้ต้องซื้ออีกสอง skill เอาไปมาก็ปลดล็อกหมดสิ Extra Elimination อีกแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้วมันเยอะมากเลย นี่ละกัน รู้ซากของพวกนี้นะครับ อาหาร Animal Corp อะไรพวกนี้จะได้ reward หรือว่าอะไรดี Hard to find ไหม อันนี้ละกันนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีประโยชน์อะไร กด Q เพื่อมองหาสัตว์ โอ้ คือสุดท้ายเราก็ต้องล่าพวกนี้เพื่อเอา อี เอ็กซ์ พี อยู่ดีใช่ไหม นั่นก็ยังไม่ต้องใช้แล้วกันครับ ไอตาวิเศษนั่นนะ เอารางวัลที่ได้ก่อนแล้วกัน เออ เนี่ย เพราะว่าหนึ่ง มันให้มาทั้งสองอันเลยครับ อันนี้คือ Loot Animal Corp แล้วก็นี่ก็ Loot Animal Corp เหมือนกัน อันนี้เน้นที่สัตว์เลยครับ คิดว่าคงจะดีกว่า เขาบอกให้ล่าก็ต้องล่าครับ ไม่ต้องคิดอะไรละ ดูที่ว่าหนูจาก สิบ อี เอ็กซ์ พี ครับจะได้อะไร อาจจะเป็น Savage ก็ได้ฮะ หรือว่าเป็น อี เอ็กซ์ พี เหมือนเดิม นี่จะเป็นกระโดดลงไปสิ กระโดดได้เหรอวะ อ๋อ ปีน โอ้ ปีนเร็วด้วย ไม่ยาก ยังเร็วอ่ะ โอเค
Okay, here goes.
ไปแล้วนะ ต้องรอดจริงๆครับ สู้เพื่อทุกคน เอาใจช่วยลาล่าด้วยค่ะ ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา โอ้ย ผมนี่มันอะไรไม่รู้นะ กับไอ้โรคความสูงนี่ฮะ <laughs> โอ้ ภาพสวยมากอะ ยังจะมีอีกา กาดำอีกแล้วอะ ปกติกาดำอาศัยอยู่ที่สูงแบบนี้เหรอฮะ ไอ้ยายายาย อย่าเป็น first person ด้วยเราไม่เอาฮะ โอ้โห เอ้ย นี่ถ้าให้ผมปีนไปจริงๆนี่ ไม่อยากจะคิดเลย เฮ้ยอย่าเยอะ ดูตาของเธอเดี๋ยว ก็มุ่งมั่นนะ ทำไม่ได้แล้วขาลงอ่ะยังนึกไม่ออกเลยขาลงลงยังไงเนี่ย โอ้โห
Alex?
อเล็กซ์
Lara!
I'm at the panel.
ตอนนี้ฉันอยู่ที่ panel แล้ว
Okay. The tower should boost the signal from the transmitter.
น่าจะ boost สัญญาณได้จาก transmitter ครับ
Okay.
All right, find the emergency channel.
อันนี้ก็ เริ่มหา
Get a clear signal on your radio before you broadcast the S O S.
คลื่นฉุกเฉิน หา สัญญาณที่ชัดก่อนที่จะเริ่มส่งสัญญาณ เอส โอ เอส
We got everything crossed for you down here, L C.
Thank you.
อ๋อ แอล ซี ก็คือ Lara Croft นะครับ สัญญาณอะไรวะเนี่ยเหรอ
You're tuned to the International Emergency Broadcast Response System. Please identify your situation and location coordinates. Stand by for
อ๋อคือสัญญาณพวกนี้ก็ระบุนะครับว่าให้ช่วยทำการบอกรายละเอียดด้วย
Please identify your situation and location coordinates.
บอกสถานการณ์และตำแหน่ง
Response.
คือพวกนี้จะคอยรองรับสัญญาณฉุกเฉินนะครับ International Emergency Broadcast เนี่ย
Please identify your situation and location coordinates. Stand by for a response. You're tuned to the International Emergency
อ่ารอต้อนรับแล้วครับ
Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance.
Mayday Mayday นี่คือ ลาคอฟของเรือ Endurance
We are stranded on an island in the Dragon's Triangle.
ตอนนี้เราติดอยู่ที่เกาะใน
We need help and medical supplies.
Dragon Triangle
Please respond. Come on, come on. Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance.
This is aircraft Nautilus one seven seven Alpha.
เอ้ยอะ
Been searching for you since the distress call from your
Oh.
กำลังตามหาสัญญาณของพวกเธออยู่
vessel. Don't give up hope.
So have we.
เลยฮะ
We've got your approximate position, but we could sure use a visual.
ใช่แล้วเราเหมือน กัน กำลังเตรียมตำแหน่งแล้ว ก็เตรียม
I'll figure something out.
We'll be heading your way soon.
พาหนะกู้ภัยครับ
Out.
Lara Croft, you are my hero!
ฆ่าไปเยอะเลยครับฮีโร่คนนี้
Reyes actually just cracked a smile.
ดูสิเลเยสยังยิ้มเลยอ่ะ
Right. Need a signal.
อืมถ้าทอยจีอะไรเพิ่งเห็นนะเนี่ย
A fire.
เราต้องหาสัญญาณไฟ เชื้อ เพลิง
I can do that.
จะน่าจะทำได้ เออคือจะลงยังไงอ่ะ ไม่ตัดให้ดูด้วยครับลงยังไงใจร้ายจริง Art Gallery Unlock เราสามารถที่จะดูรูปภาพได้จากหน้าเมนเมนู เอาละ ค่อนข้างไกลครับดูแค่นี้ผมยังขนลุกเลยอ่ะขนลุกจริงๆนะครับนอกเกมเลยนะ โอ้ยไป ชัวร์เลยไม่ค่อยถูกกับความสูงจริงฮะ
<sighs> That's one way to get down.
โอ้มันค่อนข้างไกลทีเดียวครับ ถังเหรอ เดี๋ยวเรายิงหนูก่อนครับดูว่าได้ของอะไรบ้าง อะไรนะทำไม
Fuel tanks.
เจอถังพลังงานครับ หนูไปไหนละ โอ้ เออโอ้ได้ salvage part มาเจ็ดครับตอนแรกไม่ได้จะได้แต่ อี เอ็กซ์ พี แต่ถ้าเราอัปเกรดแล้วเนี่ยก็จะเพิ่ม ตัว salvage part ก็ดีนะอืมเริ่มเห็นความสำคัญแล้วครับ
Need to find a way to light this fuel.
ต้องหา วิธีในการที่จะจุดเชื้อเพลิงนี้ได้ วิธีเหรอ มันก็ต้องมีไฟ ฟ้าไหม ไฟมา หนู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 ตอนนี้เริ่มล่าหนูแล้วไม่โดน โอ้ย แม่ ออกไป เพื่อ salvage part ครับทำได้ทุกอย่าง เอาอะไรเอ่ย ตัวจุดไฟเหรอ เอามาอัปเกรดเหรอครับ อุ้ย Fire Striker ครับได้เกียร์ใหม่มาจุดคบเพลิง
This should do the trick.
โอ้ กด E ค้างไว้นะครับเพื่อจุดไฟ โอ้เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก หนูอีกตัวอยู่ไหน ดีมากเลยอ่ะเออไปจุดไฟครับ ไปไปดีกว่าครับอย่ายุ่งเลยแถวนี้ โอ้โห ถ้าทางเหมือนเสียงโดนหนูโดนไฟคลอกนะฮะ
There it is!
พวกเขามาแล้ว อย่าบอกว่าเจอพายุนะ อย่านะโอ้ว่าแล้วเชียวทำไมมันเดาได้เนี่ย เออมีเสียงผู้หญิงครับ แล้วมันลงอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โอ้ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาบอกแล้วอย่ามาถลายอะไรอย่างนี้เราขนลุกสู้เลยครับเอาเอาจะหลบยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ย ตายเลยอะ เฮ้ยหลบยังไงอะเอาเอาอยากไม่ตาย อ๋อโอเคอันนี้ได้อยู่ ไปทางไหนวะซ้ายแล้วกันซ้ายดีกว่า ถ้าทางปลอดภัยกว่านะโอ้โหลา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  โอ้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  เออ อะไรอ่ะเอาแล้วจะหลบยังไงอ่ะ อ๋อไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โห บวกมาห้าร้อย เอ็กซ์ พี กัปตันชีฟคนลุก โมเดล unlock ไปดูได้ที่หน้าเมนเมนู โอ้นักบินครับ เราต้องไปช่วยเขา เดี๋ยว สำรวจก่อนเว้ยก่อนช่วย ตอนนี้เราน่าจะ เราน่าจะโหนผ้านั้นได้ครับ มันไม่มีอะไรตกค้างใช่ไหม โอ้โห ไปไม่มีทางเลือกค่ะเอ้ยใหญ่ใหญ่ โอ้ ใหญ่วิ่งแล้วเหรอ เออ ตรงนี้ตรงนี้ซ้ายครับซ้าย ไปแล้วไปแล้วอยากเร็วอ่ะ เฮ้ย ฮึบ อ่าต้องนั่งหน้าข้างหน้าก็ได้ ฮึบ เออ เออได้ได้ได้อย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ตาย สิบปืนออกไป อ่า อ่า โอ้ ก็ไม่ได้ยากเลยดิตัวนี้ โอ้ห้านัดตายครับ ใครมาสร้างบ้านตามหุบเขาพวกนี้อ่ะ บ้าจริง จุดเลยครับของใช้ส่วนตัวมีกันทุกครัวเรือน อ้าว <laughs> ไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะขาดเหลืออะไรครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคซาเวจครับ ตอนแรกรู้ว่ากล่องทองทำไมนึกถึงกล่องทองก็ไม่รู้ อืม น่าจะปีนไม่ได้แล้วอะ ไม่ได้แล้วครับ แต่ก็ดีนะหลุดออกมาจากป่าบ้างอะไรบ้างครับไม่งั้นนี่ หัวจะเขียวอยู่แล้วลาล่า ตอนนี้ก็มาอยู่โซนที่เป็นหุบเขาเมาเทนอะไรอย่างนี้ก็โอเคครับ เจอแคมป์แล้วค่ะ ได้เวลา save แล้ว
I can't get it out of my head.
ฉันไม่สามารถเอาเรื่องนี้ออกจากหัวได้
A storm that came out of nowhere, out of a clear sky, and brought down a plane.
พายุ ที่มันมาจากไหนก็ ไม่รู้ ทั้งๆที่ฟ้าเองก็ สดใส
It's not rational. You know it's not rational, Lara.
มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีเหตุผล
There must be some explanation.
มันต้องมีเหตุผลอธิบายแต่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไรอะ
I... I just don't know what it is yet.